คนรวยไม่ได้ฉลาดไปกว่าคนจน เพียงแต่พวกเขามีวิธีการที่แตกต่าง จึงสามารถสร้างความเจริญก้าวหน้ามากกว่า หากคุณมีนิสัยการเงินที่ไม่ดี นั่นเป็นผลมาจากอดีตของคุณ ถ้าคุณบริหารเงินได้ไม่ดี แสดงว่าคุณไม่ได้ถูกสอนมาให้บริหารเงิน หรือบางทีคุณอาจจะไม่รู้เลยว่าเงินที่คุณใช้จ่ายในแต่ละวัน มันจำเป็นต้องบริหารด้วย คนจนมักไม่บริหารการเงิน หรือไม่ก็บริหารได้ไม่ดี ความอดทนต่ำ ข้ออ้างที่คนจนใช้บ่อยคือการพูดว่า ฉันจะเริ่มบริหารเงินทันทีที่ฉันมีเงินมากพอ คำถามคือ คุณจะหาเงินมากพอได้อย่างไรในเมื่อไม่เริ่มบริหารเงิน ผมมีตัวอย่างให้คุณได้เห็นภาพชัดมากขึ้น สมมุติว่าคุณกำลังเดินไปตามถนนกับน้องวัยห้าขวบ คุณเดินผ่านร้านไอศกรีมและก้าวเข้าไปข้างในร้าน คุณสั่งไอศกรีมหนึ่งก้อนใส่โคนให้น้องของคุณ พอคุณและน้องเดินออกจากร้าน คุณก็สังเกตเห็นว่า ไอศกรีมที่น้องคุณถืออยู่นั้นส่ายไปมา และทันใดนั้นเอง ก้อนไอศกรีมก็ร่วงหล่นจากโคลนลงไปกองอยู่บนพื้น เด็กน้อยร้องฟูมฟาย ด้วยความใจดีคุณจึงเดินไปที่ร้านเพื่อที่จะซื้อให้น้องอีกรอบ แต่ทันใดนั้นเสียงของน้องก็ตะโกนบอกว่า หนูจะเอาไอศกรีมสามก้อน คุณอาจจะใจดีซื้อให้ แต่เมื่อคิดให้ดีแล้ว ขนาดไอศกรีมก้อนเดียว น้องยังไม่สามารถถือได้ แล้วเขาจะถือไอศกรีมสามก้อนได้อย่างไร เช่นกันกับเรื่องการเงิน หากคุณมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเงินเท่ากับเด็กห้าขวบ คุณก็ไม่สามารถร่ำรวยและมั่นคงทางการเงินได้ นั่นคือกฎธรรมชาติที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ คุณต้องเริ่มจัดการกับสิ่งที่คุณมีอยู่ให้ได้และดีก่อน คิดทบทวนถึงสิ่งที่ตนเองมี ลองมองไปรอบตัวคุณเองและถามว่า ฉันมีสิ่งใดบ้างตอนนี้ ฉันสามารถจัดการกับมันได้อย่างไรบ้าง แม้แต่เงินเพียงเล็กน้อยคุณก็ควรฝึกการจัดการเช่นกัน ถ้าคุณยังไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าสามารถจัดการกับสิ่งที่อยู่ในมือได้ คุณก็จะไม่ได้รับอะไรเพิ่มแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะ ไว้พบกันคลิปถัดไปครับ